สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube krusongsak เก้าเก้า นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรม Arduino นะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ ขั้นแรกก็เปิดเบราว์เซอร์นะครับ จะเป็น Chrome จะเป็น Firefox หรือเบราว์เซอร์ไหนก็ได้นะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ของ Arduino นะครับ เว็บไซต์ครับพิมพ์ตามได้เลยนะครับ arduino จุด ซี ซี นะครับ นี่คือเว็บไซต์ที่เป็น Official ของ Arduino นะครับ แล้วก็กด Enter ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่เว็บไซต์ของ Arduino แล้วนะครับ ก็จะมี Product ต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอัปเดตหลายตัวเลยนะครับสำหรับการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ให้เลื่อนมาล่างสุดของตัวเว็บไซต์นะครับ เราให้เลือกในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ซอฟต์แวร์ ให้คลิกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปัจจุบันนะเวอร์ชันล่าสุดจะเป็น Arduino IDE เวอร์ชัน สองจุดสามจุดหก นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด แต่วันนี้จะแนะนำเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับคอมพิวเตอร์ที่อาจจะสเปคไม่แรงมากนะครับ ใช้ทรัพยากรไม่ค่อยเยอะนะครับ ให้คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งเก้า นะครับ พอคลิกเสร็จแล้วก็จะมีให้เลือกนะว่าเราจะเลือกระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ ซึ่งปกติแล้วคุณครูใช้ Windows สิบ นะครับ ก็ให้เลือกตัวตัวนี้นะครับ Windows เจ็ด and Newer นะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับเมื่อดาวน์โหลดเริ่มต้นนะครับ สังเกตก็จะมีตัวแถบวิ่งนะเป็น progress ของตัวการดาวน์โหลดนะครับ ขึ้นมาบนนี้นะครับ เราก็ดูว่าเมื่อวิ่งเต็ม สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็จะโชว์แหล่งดาวน์โหลดขึ้นมาให้เรานะว่าเอ๊ะโดนเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราสามารถคลิกติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ จากที่โชว์ขึ้นมา เมื่อขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าต้องคุณต้องการที่จะดาวน์โหลดไหมนะครับ กด yes เลยนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของ License Agreement นะครับ ให้กดตรงด้านขวาตัวนี้นะครับ I agree นะครับ ก็คือยอมรับ แล้วก็กด next นะครับ next ถัดไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่โปรแกรมติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น default นะครับที่ ไดรฟ์ C Program Files นะครับ แล้วก็กด install นะครับก็รอโปรแกรมติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ความเร็วต่ำอาจจะใช้เวลาสักครู่ใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สำหรับใครเพิ่งลองเล่นนะครับ Arduino เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เราได้นะครับ ก่อนที่จะไปเชื่อมต่อตัวบอร์ด Arduino เพื่อจะทดลองเขียนโค้ดโปรแกรมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะโชว์การติดตั้งโปรแกรมนะแล้วก็เปิดใช้งานนะครับสำหรับใครที่จะมาลองฝึกเขียนโปรแกรมนะครับ Arduino นะครับจากศูนย์นะครับ จากไม่มีความรู้อยากมาทดลองนำ Arduino ไปทำโปรเจกต์ต่างๆนะครับในด้านการศึกษาทำมินิโปรเจกต์นะครับก็สามารถทำได้นะครับ เนื่องจากโปรแกรมก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้ฟรีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ตัวบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ย Arduino เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ราคาไม่แพงนะครับ ตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่างอื่น เซ็นเซอร์ จอแสดงผล ก็ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับสำหรับนักศึกษา นักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจนะครับ ไปทำโปรเจกต์ในการศึกษานะครับ ก็สามารถมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ฝากสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ กดติดตามช่องครูด้วยนะครับ แอดไซน์ krusongsak เก้าเก้า นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีวิดีโอหลายตัวเหมือนกันนะที่แนะนำให้ความรู้ต่างๆนะครับ จะเป็นเรื่องของการ simulate นะครับ ซึ่งมีโปรแกรมที่ใช้ simulate ตัว Arduino ได้นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่อยากจะซื้ออุปกรณ์นะครับ แต่อยากทดลองการทำงานการเขียนโค้ดต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือเว็บไซต์ Tinkercad นะครับ ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้าไปดูในช่อง krusongsak เก้าเก้า นะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจคุณครูด้วยนะครับ ที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็ทำคลิปนี้ไว้เผื่อสำหรับผู้ที่เข้ามาเริ่มต้นนะครับ นับนับจากศูนย์เลยนะครับ ก็เริ่มจากติดตั้งโปรแกรม Arduino เข้าไปคอมพิวเตอร์เราเพื่อจะเริ่มใช้งานนะครับซื้อบอร์ดซื้ออุปกรณ์ต่อพวกต่างๆมาเขียนโปรแกรมควบคุมนะครับ ก็คุณครูก็จะเล่าในส่วนของที่จำเป็นที่ใช้งานนะครับ จริงๆก็ในการที่เริ่มเขียนไมโครคอนโทรลเลอร์อาจจะต้องมีความรู้พื้นฐานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เบื้องต้นมาก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่เรียนมาเลย คุณครูก็จะเล่าให้ฟังนะครับ พอที่จะสามารถเอาไปสร้างงานสร้างโปรเจกต์ได้นะครับ ส่วนออยากรู้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถศึกษาได้ครับทุกวันนี้ทางด้านพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ พื้นฐานทางด้านดิจิตอลนะครับ โอเค ติดตั้งเรียบร้อยนะก็ก็จะโชว์ complete นะ completed นะครับก็กดโค้ดได้เลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เขาจะสร้างนะครับ shortcut ไปที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิกเพื่อเปิดดูได้เลยนะว่าพร้อมใช้งานหรือยัง คอมพิวเตอร์คุณครูก็เริ่มช้าแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากซื้อมาหลายปีแล้วก็ติดตั้งไปโปรแกรมค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับก็ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม Arduino IDE นะครับ แต่อันนี้ก็จะมีโค้ดโปรแกรมที่เคยเปิดค้างไว้นะครับ หรือเราต้องการที่จะเริ่มเขียนโค้ดใหม่ก็สามารถกดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ new ตัวนี้นะครับ ก็ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสเก็ตเริ่มต้นนะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทดลองเขียนดูนะว่าเราจะเขียนโค้ดเราจะอัปโหลดโปรแกรมลงในบอร์ดได้อย่างไร มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง แอทไซน์ krusongsak เก้าเก้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ